สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการการจัดอันดับนะผมตัวละครที่อยากให้เข้าเกมมากที่สุดนะฮะคราวนี้เนี่ยเป็นการจัดอันดับของกลุ่มผมแดงนั่นเองนะผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เคยโพสต์ถามทุกคนไปนะผมว่าทุกคนเนี่ยอยากให้กลุ่มผมแดงตัวไหนเนี่ยเข้าเกมมากที่สุดนะฮะผมก็เอาคอมเมนต์ตรงนั้นเนี่ยมาจัดอันดับนั่นเองผมบวกกับความคิดของผมด้วยนั่นเองนะฮะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมข้อมูลต่างๆเนี่ยผมเอามาจากวันพีชฉบับพิเศษผมเล่ม สี่พัน ล้านนั่นเองนะฮะก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้อ่านแล้วผมเป็นความสามารถต่างๆของกลุ่มผมแดงนะผมแล้วก็ตำแหน่งต่างๆนะก็ถ้าบางคนยังไม่ได้อ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาบอกในคลิปนี้นั่นเองนะผมก็การจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยมีแปดอันดับนะผมผมขอตัดเบนเบกแมนกับแชงออกไปเลยนะผมเพราะว่ามันเข้าเกมมาแล้วนะแต่ว่าเว้นยาซบไว้ก่อนผมเพราะว่าร่างเก่าเดี๋ยวมันไม่ไหวจริงๆนะผมโอเคครับมาเริ่มที่อันดับแปดเลยนะผม Building Snake นะฮะ Building Snake เนี่ยก็เป็นต้นหนเรือนะผมมักโจมตีด้วยการเตะกระทืบนะฮะและมีทักษะการต่อสู้ด้วยกายกรรมแบบสองดาบนะผมและเก่งเรื่องการป้องกันด้วยนะครับผมถ้าเก่งเรื่องการป้องกันเนี่ยแน่นอนเลยผมเชียร์เป็นสายโล่แน่นอนนะผมแล้วก็ส่วนสีนี่คือแบบไม่แน่ใจจริงก็ออกมาได้หมดเลยนะผมสีแดงสีเขียวสีฟ้านะแต่ว่ามาเป็นสายโล่เนี่ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะผมถ้ามันบอกมาอย่างนี้นะโอเคครับต่อไปมาดูที่อันดับที่เจ็ดนะผมอันดับที่เจ็ดเนี่ยผมขอให้เป็น Howling Crab นั่นเองนะผมโจมตีด้วยพลังเสียงนะผมเกลียดแมลงและกลัวผีนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลนะผมก็ถ้าใครดูแบบมูวี่มาเนี่ยไอตัวนี้มันค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเลยนะถึงจะไม่ได้โชว์อะไรมากนะแต่ว่าคืออีกนิดนึงจะโชว์แล้วแต่ว่า <laughs> ก็เก็บไว้ก่อนนะผมค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเลยนะฮะไอตัวนี้ไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นสายโล่ไม่ก็สายหมัดนะผมส่วนสีเนี่ยเชียร์ให้เป็นสีเขียวก็ไม่ก็สีแดงนั่นเองนะผมก็เดาล้วนๆเลยนะผมคาดการเล่นๆนะฮะโอเคครับต่อไปมาเป็นอันดับที่หกนะผมอันดับที่หกเนี่ยก็คือฮอนโกนั่นเองนะผมไอตัวละครที่โคตรเท่มากๆเลยนะก็เป็นหมอประจำเรือนะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธอีกต่างหากนะผมรักความสะอาดนะฮะไอตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าน่าจะมาเป็นสายโล่ไม่ก็สายหมัดก็น่าจะดีเหมือนกันนะผมอาจจะมี skill heal เพื่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมแต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยมีพลังพิเศษในการรักษาหรือเปล่าแบบรักษาแบบสดๆไปเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า skill การต่อสู้เรื่องเชี่ยวชาญด้านอาวุธเนี่ยก็ไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นสายหมัดก็ได้นะผมต่อไปมาดูอันดับที่ห้าผมอันดับที่ห้าของเราคือล็อกสตาร์นั่นเองนะผมเออเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้มันเข้าเกมเหลือเกินนะฮะไม่ ไม่รู้ว่าประชดหรือว่าอะไรนะแต่ว่าไม่แน่ว่ามันอาจจะเท่ก็ได้นะผมส่วน skill เนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ว่าน่าจะเป็นการอ่าใช้ดาบหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะก็ต้องรอเปิดเผยข้อมูลออกมานะผมส่วนสายเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสายหมัดนะผมเพราะว่ากลุ่มผมเนี่ยสายหมัดทั้งหมดก็ยังได้เลยนะแต่คือแบบผมไม่รู้จริงว่าจะแบบเดาเป็นสายไหนอะคือแบบโอ้โหมันเก่งกันทั้งกลุ่มเลยนะฮะก็นั่นแหละผมน่าจะเป็นความเท่ของพี่ล็อกสตาร์เกนะผมก็เลยได้อยู่อันดับห้าไปนั่นเองนะฮะ ต่อไปมาดูที่อันดับสี่นะผมไอตัวนี้พีคมากเลยนะผมอันดับสี่คือมอนสเตอร์นะครับผมก็เป็นคู่หูกับบ้องพันนะครับผมส่วนบ้องพันเนี่ยก็ <laughs> อยู่กับมอนสเตอร์เนี่ยแหละคือมันน่าจะอยู่คู่กันนะผมก็คือทั้งคู่เนี่ยเป็นนักดนตรีนะผมต่อสู้แบบดูโอนะฮะบ้องพันเนี่ยต้องใช้เวลารวบรวมกำลังไปที่หมัดนะผมเพื่อการโจมตีที่ทรงพลังนะ ส่วนมอนสเตอร์เนี่ยก็จะรับมือกับศัตรูเพื่อซื้อเวลานั่นเองนะผมไอ้สองตัวนี้คือ <laughs> มันมาคู่กันแน่นอนนะผมก็ไม่แน่ว่าแบบอ่า skill หนึ่งเนี่ยอาจจะปล่อยมอนสเตอร์ไปป่วนนะผมแล้วก็ชาร์จพลังอะไรแบบนี้หรือเปล่านะผมคือแบบค่อนข้างน่าสนใจเอาเรื่องเลยนะผมไอตัวนี้ถ้ามาเป็นสายโล่เนี่ยค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเป็นสายหมัดเนี่ยคือแบบโอ้โห ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะผมค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลยนะฮะก็เลยได้อันดับสี่ไปนั่นเองนะผมต่อไปผมเป็นอันดับสามนะผมลามจูสนะผมก็ถ้าออกเสียงผิดเนี่ยต้องขออภัยนะผมก็ถนัดการต่อสู้กลางอากาศเหมือนซันจินะฮะมีกระบองไฟฟ้าเป็นอาวุธนะผมไอตัวนี้เนี่ยติดอันดับสามเลยผมไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเพราะความเท่หรือเปล่านะส่วนอาวุธของเขาเนี่ยโหค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเลยผมมีกระบองไฟฟ้าเป็นอาวุธซะด้วยนะผมแล้วก็ต่อสู้กลางอากาศเหมือนซันจิอีกต่างหากนะฮะแน่นอนว่าอาจจะมาเป็นสายวิ่งก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันผมสำหรับลามจูสนะฮะอันดับต่อไปผมอันดับสองนะผมยาซบนะผมพลแม่นปืนของเรานั่นเองนะผมอยากให้มีร่างใหม่มาเหลือเกินนะฮะ ในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยพลาดเป้าเลยนะผมแล้วก็รักการเต้นอีกต่างหากนะฮะอยากรู้จริงว่าการไม่เคยพลาดเป้าเนี่ยคือจะทำออกมาเป็น skill ของเกมยังไงนะผมก็อาจจะเป็นแบบเออยิงยิงยังไงก็โดนอะไรแบบนี้หรือเปล่าผมก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมสำหรับยาซบนะผมก็เลยได้อันดับสองไปนั่นเองนะต่อไปก็อันดับหนึ่งเลยผมอันดับหนึ่งของเราเนี่ยก็คือลัคกี้ลูนั่นเองนะผมเป็นหน่วยต่อสู้นะผมแล้วก็ยังเป็นกุ๊กประจำเรืออีกต่างหากนะผมแล้วก็มีฮาคิที่แกร่งนะผมแล้วก็จู่โจมเหมือนลูกโบลิ่งนะฮะโอ้โห ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสายวิ่งชัวร์ๆแล้วหรือเปล่านะผมแบบโอ้โหวิ่งแล้วก็แบบกิ้งกิ้งกิ้งไปดึงธงอะไรแบบนี้ผมถ้าลัคกี้ลูมานะฮะ ก็ ค่อนข้างน่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะผมโอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับการจัดอันดับขำๆสำหรับกลุ่มผมแดงที่อยากให้เข้าเกมมานะผมก็จริงๆก็ต้องรออีกนานเลยนะผมสำหรับตัวอื่นๆที่จะเข้ามานะผมในอนาคตต้องรอมีบทบาทอีกนะผมก็คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ผมเป็นการจัดอันดับขำๆนะฮะคลิปต่อไปเนี่ยอยากจะให้จัดอันดับกลุ่มไหนอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูผมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหนวดดำหรือว่ากลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะผมวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ